หลังจากสร้างตำนานไว้ที่แอนฟิลด์เขาก็เดินจากมาท่ามกลางความคิดถึงของแฟนบอล จากวันที่ทำงานหนักทุกอย่างแข่งขันเคร่งเครียด สู่วันที่ได้พักผ่อนทั้งกายและใจได้อยู่ใกล้ครอบครัว อัปเดตชีวิตเยอร์เก้น คล็อปป์ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่แฮปปี้ขนาดไหน คิดยังไงกับโลกฟุตบอล ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนออัปเดตชีวิตเยอร์เก้น คล็อปป์ช่วงนี้มันแฮปปี้ซะจริงๆ ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอล เราลงคลิปทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดแถมมีคลิปสั้นและคลิปยาวรวมฮิตให้กับเพื่อนๆได้รับชมย้อนหลังกันด้วยครับเพราะเห็นเพื่อนๆบอกว่าชอบดูคลิปของเราตอนทานข้าวแล้วรู้สึกอร่อยขึ้น นั่นเลยครับคือเหตุผลที่เราหยุดไม่ได้ และน้องๆคนไหนที่อยากเป็นนักฟุตบอล อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนทุกคืนนะครับและตั้งใจซ้อมด้วยล่ะจะได้เก่งๆ รับรองว่าจะเดินในเส้นทางฟุตบอลได้ไกลแน่นอนครับเมื่อไม่นานนี้นะครับเยอร์เก้น คล็อปป์ไปนั่งสัมภาษณ์กับสื่อชั้นนำอย่าง The Athletic เขาเปิดใจแบบหมดเปลือกครับถึงความรู้สึกหลังจากวางมือกับงานคุมทีมอันยาวนาน หลังจากพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากมาย เขาได้เล่าว่าตอนนี้งานของเขากับกลุ่มเรดบูลเป็นยังไง นับเป็นบทสัมภาษณ์ที่อัปเดตชีวิตของเขาได้อย่างน่าสนใจครับเราคิดว่ามันน่าจะทำให้แฟนบอลหายคิดถึงเขาได้ไม่มากก็น้อยนะครับไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรอกครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยเป็นกุนซือเบอร์ต้นๆของวงการเขาเป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกความยอดเยี่ยมของเขาเป็นสิ่งที่มองเห็นกันอย่างชัดแจ้งการวางเทคนิคตำนาน Gegenpressing ฟุตบอลแบบเฮฟวี่เมทัลการใส่เต็มหัวใจทุกครั้งที่ลงสนามนั่นคือเครื่องหมายการค้าของผู้ชายสวมแว่นตาชาวเยอรมันผู้ที่ปลุกชีพเครื่องจักรสีแดงให้เดินหน้าอีกครั้งนับตั้งแต่แขวนสตั๊ดเมื่อปี 2001 กับสโมสรไมน์เขาก็เริ่มคุมทีมที่นั่นกับต้นสังกัดสุดท้ายของเขานั่นแหละครับมันคือที่ที่คล็อปได้ลองเชิงฝีมือจากกุนซือหนุ่มไร้ชื่อผู้พาไมน์เลื่อนชั้นขึ้นสู่บุนเดสลีกาผู้พาดอร์ทมุนด์หาความสำเร็จแบบผูกขาดของบาเยิร์นมิวนิกปั้นนักเตะชื่อดังขึ้นมามากมายให้มาประดับวงการในยุคนั้นตั้งแต่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาริโอเกเซ่อิลคายกุนโดกันเฮนดิกมหิตยานชินจิคางกาวะและอีกมากมายหลายคนจนกระทั่งปี 2015 ครับที่เขาได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลทีมที่ตามหากุนซือที่ใช่มานานแสนนานจนเจอในที่สุดเขาทำทีมด้วยการซื้อใจนักเตะได้นักเตะทุกคนวิ่งสู้ฟัดเพื่อเขานำเอาระบบที่น่าเกรงขามเข้ามาสู่ premier league และค่อยๆก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาจากจุดที่ไร้ทิศทางจนโครงสร้างแข็งแกร่งกลายเป็นกุนซือคนแรกที่พาทีมคว้าแชมป์ premier league ได้กลายเป็นแชมป์ลีกแรกในรอบ 30 ปีมันคือที่สุดที่เขาจารึกไว้และเป็นการกลุยทางบทสำคัญครับที่ทำให้พวกเขากลายเป็นทีมลุ้นแชมป์มาตลอดพร้อมกับคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเข้าชิงได้อีกหลายครั้งจนกระทั่งมาถึงจุดที่เขารู้สึกอิ่มตัวและประกาศอำลาทีมไปช่วงเวลามากกว่า 20 ปีครับที่เขาทำงานคุมทีมแม้มันจะเป็นสิ่งที่เขารักแม้ว่ามันจะทำให้เขามีความสุขได้แต่มันก็กินพลังงานชีวิตคล็อปมานั่งให้สัมภาษณ์กับสื่อดังที่ศูนย์ฝึกซ้อมของนิวยอร์กเรดบูลที่เป็นที่ทำงานใหม่ของเขาเขาทำงานกับเครือเรดบูลมาตั้งแต่ตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตเขาตอนนี้ท่ามกลางข่าวมากมายหนึ่งในนั้นคือข่าวเชื่อมโยงว่าเขาจะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้งตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เรอัลมาดริดยังไม่ตั้งชาบี้ อลอนโซ เขาก็เข้าไปมีข่าวพัวพันด้วย แต่ตอนนี้เขาบอกชัดเจนว่าเขาไม่คิดถึงอะไรเลย กับช่วงชีวิตที่เป็นโค้ชมามากกว่า 20 ปี ไม่ต้องมานั่งเฝ้าดูตารางบอลไม่ต้องสนใจว่าจะมีแข่งกี่โมง ต่อให้เขาเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพลังงาน เราอาจจะคุ้นภาพเขาที่มี passion และเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเวลาคุมทีมข้างสนาม แต่คนเราพอเวลาตัดแล้วก็ตัดเลยได้เหมือนกันครับความอิ่มตัวมันดูจะมีจริงๆ คล็อปที่เป็นแบบนั้นก็ยังบอกได้ว่าณตอนนี้เขาไม่นึกอยากที่จะทำงานโค้ชอีกแล้ว เขาสามารถตัดสินใจเองได้ ว่าอยากจะหยุดงานเมื่อไรไปเที่ยวตอนไหน คนกำหนดวันหยุดเนี่ยไม่ใช่ premier league หรือบุนเดสลีกาอีกต่อไปเพราะตลอดเวลา 25 ปีที่เขาเป็นโค้ชเขาได้ไปงานแต่งแค่ 2 ครั้ง หนึ่งในนั้นคืองานของตัวเอง ได้ไปดูหนังในโรงหนังแค่ 4 ครั้ง ซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วง 8 สัปดาห์สุดท้ายของการเป็นโค้ชทำให้ตอนนี้ชีวิตของเขากำลังเติมเต็มสิ่งที่ขาดไปอยู่ มันคืออิสระที่เขาอาจจะไม่คุ้นเคยในชีวิตก็ว่าได้ครับ ได้เล่นกีฬาได้สนุกกับหลานๆได้อยู่กับครอบครัว เขาเคยสัญญากับอุลล่าที่เป็นภรรยาว่าเขาจะเต็มที่กับงาน ซึ่งเธอก็ยอมให้เป็นเวลา 25 ปี ตอนนี้เขาต้องคืนเวลาให้เธอบ้าง และการได้ตัดสินใจเอง การได้เลือกเอง การได้ใช้ชีวิตทำงานปกติ แม้ว่าตอนนี้จะอายุเกือบ 60 ปี จะใกล้วัยเกษียณแล้ว แต่เขาก็ยังคงมีความสุขดี และการได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ในชีวิตแล้ว มันเลยทำให้เขาไม่ได้คิดถึงการกลับไปทำงานโค้ชเลย แต่คล็อปก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองขนาดนั้นครับ เขายืนยันว่าณตอนนี้และในอนาคตช่วงนี้ไม่คิดถึงแน่ๆ แต่อีกหลายปีข้างหน้าครับเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะอยากทำหรือเปล่า แค่เวลานี้เขาแฮปปี้กับชีวิตที่เป็นอยู่มากๆเท่านั้นเอง ปัจจุบันครับคล็อปทำงานอยู่กับกลุ่ม Red Bull ในฐานะผู้กำกับดูแลด้านฟุตบอลทั่วโลกขององค์กร เป็นการทำงานเบื้องหลัง ในการกำหนดปรัชญาในภาพรวมออกแบบการฝึกสอน วางแผนในการพัฒนาโค้ชให้คำปรึกษากับบุคลากร ทั้งบรรดาทีมงานและผู้อำนวยการกีฬาของทีมต่างๆ ซึ่งจะเป็นการนำประสบการณ์ทำงานของเขาเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รวมถึงการทำกลยุทธ์ซื้อขายให้กับบรรดาทีมในเครือ แน่นอนว่าชื่อเสียงของคล็อปและการช่วยติดต่อก็สามารถดึงดูดนักเตะให้สนใจทีมในกลุ่ม Red Bull ได้ ซึ่งตอนนี้กลุ่มทีมฟุตบอลของ Red Bull ครับประกอบไปด้วยอาเบไลป์ซิกในเยอรมัน Red Bull ซาบวในออสเตรีย นิวยอร์กเรดบูลในอเมริกา เรดบูลบากันติโนในบราซิล ปารีสเอฟซีในฝรั่งเศส และอาบีโอมิยะอาดิจาในญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามครับ การที่คล็อปเข้ามาทำงานกับกลุ่มเรดบูลนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากบรรดาแฟนบอลในเยอรมันไม่น้อยครับ โดยเฉพาะจากไมน์ทีมเก่าของเขา พวกเขามองว่าคล็อปที่ควรจะเป็นผู้พิทักษ์ประเพณีดั้งเดิมของฟุตบอลเยอรมัน เคยคุมทีมอย่างไมน์หรือว่าดอร์ทมุนด์ที่มีรากฐานจากชุมชน แต่การไปร่วมงานกับเรดบูลเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับอุดมการณ์ดั้งเดิม แฟนบอลบางกลุ่มขึ้นป้ายประท้วงในสนามก็มีครับ ซึ่งที่แฟนบอลเยอรมันมองแบบนั้นเนี่ยก็คือการบริหารทีมของ Red Bull นะครับที่เป็นการเน้นการพาณิชย์แบบชัดเจน ไม่ได้ก่อตั้งจากชุมชน แต่เป็นเครื่องมือทางการตลาดการตั้งชื่อสโมสรขึ้นต้นด้วย RB ที่ย่อมาจาก RasenBallsport แต่ใครฟังก็รู้ว่าเป็นการเลี่ยงใช้คำว่า Red Bull อย่างแนบเนียน และแม้ว่า RB Leipzig จะทำตามกฎ 50+1 ของฟุตบอลเยอรมัน แต่ก็มีการซิกแซกใช้วิธีการทางกฎหมายที่ฉลาด แบบที่ไม่ผิดกฎ แต่ทำให้เห็นชัดเจนว่าแฟนบอลของทีมไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงต่อสโมสรอย่างที่ควรจะเป็นคล็อปเองก็ยอมรับเรื่องนี้ครับเขายอมรับในความเห็นต่าง บอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถคิดสิ่งที่ต้องการได้ แต่เขาก็ยังยืนยันว่าจะทำในสิ่งที่เขาต้องการเช่นกันตราบเท่าที่ไม่ได้ทำร้ายใคร เขามองว่าการทำงานกับเรดบูลไม่ใช่การละทิ้งอุดมการณ์แต่เป็นการหาช่องทางทำงานในวงการฟุตบอลต่อไปของเขา โดยที่ไม่ต้องไปเป็นโค้ชไปเป็นคู่แข่งกับทีมรักของเขา เขาพยายามบอกว่าทุกอย่างย่อมมีเสียงต่อต้าน เช่นว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปคุมบาเยิร์นเขาก็โดนแฟนบอลดอร์ทมุนด์ต่อต้านอยู่ดี ดังนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรย่อมถูกวิจารณ์เสมอ และการทำงานใหม่นี้คือสิ่งที่เขามีความสุขดีในปัจจุบัน และมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเองครับคล็อปป์ยังพูดถึงวงการฟุตบอลด้วย โลกฟุตบอลทุกวันนี้เขาห่วงเรื่องสวัสดิภาพของนักเตะที่สุด นั่นเป็นเรื่องที่เขากังวลจริงๆ เขามองว่าองค์กรฟุตบอลอย่างฟีฟ่าเนี่ยมองข้ามเรื่องขีดจำกัดทางกายภาพและจิตใจของนักเตะ เหมือนกับนักเตะเหล่านั้นเป็นนักแสดงที่โดนบังคับให้แสดงบนเวทีทุกคืนจนล้มป่วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้หากเป็นสาขาอาชีพอื่น แต่ไม่ใช่กับนักฟุตบอล เขายืนยันจุดยืนของตัวเองที่ต่อต้านการเพิ่มทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ทั้งสโมสรโลกแบบที่เล่นกัน 32 ทีม หรือแนวคิดการเพิ่มจำนวนทีมในฟุตบอลโลกเป็น 64 ทีมที่จะเกิดขึ้น คล็อปเปรียบเทียบอย่างรุนแรงว่าเขาพูดกับฟีฟ่าไปก็เหมือนพูดกับไมโครเวฟเพราะมันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ผู้บริหารสนุกกับการผุดไอเดียใหม่ๆ หาเงินจากสปอนเซอร์ แต่ไม่คำนึงถึงนักเตะเลย ทั้งๆที่เกมฟุตบอลจะขาดส่วนนี้ไม่ได้ เขายกตัวอย่างเชลซีครับที่เป็นทีมแชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุด แม้จะมีนักเตะในทีมมากมาย แต่หลังจากจบทัวร์นาเมนต์แล้ว ทีมก็ประสบปัญหานักเตะในทีมบาดเจ็บเพราะนักเตะที่เล่นกันจนแทบไม่ได้พักเลยในปีนั้น นักเตะระดับโลกบางคนต้องเล่นกันทั้งปี ทั้งสโมสรทั้งทีมชาติ แบบมีวันพักร้อนน้อยมาก และนักเตะเหล่านี้ก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมาสู่สาธารณะคล็อปเสนอไอเดียว่าหากทุกองค์กรฟุตบอลคุยกันอย่างจริงจังเพื่อนักเตะเรื่องการลดจำนวนแมตช์การแข่งขันลง เพื่อให้นักเตะมีเวลาพักร้อนอย่างน้อย 8 สัปดาห์ต่อปี แลกกับให้นักเตะยอมลดค่าเหนื่อยที่ได้รับลง เพื่อให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายก็ได้ สุดท้ายครับคล็อปไม่ได้พยายามทำตัวเป็นศาสดาของฟุตบอลครับ เขาไม่ได้ชี้นำว่าใครควรทำอะไร สิ่งที่เขาทำได้คือทำงานของเขากับเรดบูลเท่านั้น เขาถอยออกจากวงการโค้ชมาแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่ เขาชื่นชมอดีตคู่แข่งอย่างเป๊ปที่ยังสามารถปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่น เพื่อรักษาความสดและสไตล์การเล่นที่ใหม่ ตามล่าความสำเร็จอยู่ต่อไป แต่ตอนนี้เขามีความสุขแล้วที่ผ่านมาชีวิตเขาไม่ได้สวยหรู ทุกอย่างมันคือฉากหน้า แต่ข้างหลังมันหนักหน่วง เขาใช้ชีวิตแบบทุ่มสุดตัวกับการเป็นโค้ชทุ่มเทเต็มที่ไม่แม้แต่จะไปพักผ่อนตีกอล์ฟขณะที่คนอื่นเขาทำกัน เขาพลาดโอกาสกับการได้เห็นสิ่งต่างๆในโลก เพราะที่ทำงานเขามีแค่โรงแรมสนามและสนามซ้อม เขาใช้ชีวิตอย่างสุดโต่งที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน เมื่อชีวิตของเราครับวิ่งด้วยความเร็วเต็มสปีดตลอดมันจึงไม่แปลกที่ตอนนี้เนี่ยเขาแฮปปี้มากๆกับการวิ่งให้ช้าลงหรือพักบ้าง ชีวิตเราก็เหมือนกันครับลองเดินให้ช้าลงบ้าง อิ่มเอมกับทิวทัศน์ข้างทางบ้าง เจอทางตันก็ถอยออกมาบ้าง บางทีเราอาจจะพบมุมมองที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขึ้น เหมือนอย่างที่คล็อปเป็นในตอนนี้ก็ได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ